นี่คือ 7 อาชีพ ที่เหมาะสมกับชาวราศีพิจิกที่จะเติมเต็มฝันทำให้คุณมีความสำเร็จอิงตามหลักวิชาโหราศาสตร์ภารตะ นะฮะชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะฮะเปรียบเสมือน แมงป่องนะครับราศีพิจิกมีนิสัยลึกลับฉลาดมุ่งมั่นอดทนกล้าหาญแต่บางครั้งก็เจ้าคิดเจ้าแค้นหึงหวงควบคุมยากด้วยนิสัยมีความสามารถและความมุ่งมั่นที่เปี่ยมล้นนะฮะจึงเหมาะกับอาชีพเหล่านี้เป็นพิเศษ 1. แพทย์ ศาสตร์เกี่ยวข้องกับการรักษาทุกประเภทนะฮะเนื่องจากดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคารมันเกี่ยวข้องกับศาสตร์การรักษาได้ด้วย จึงเหมาะกับอาชีพแพทย์ศัลยแพทย์พยาบาลเภสัชกรทันตแพทย์สัตวแพทย์นักวิจัย ทางการแพทย์เพราะคุณเกิดภพมรณะด้วยนะฮะอันนี้เหตุผล เกี่ยวข้องกับการแพทย์การรักษาทุกประเภทไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนี่จะดีและทำให้คุณเป็นตำนาน อาชีพที่2ที่จะทำให้คุณเป็นตำนานนะครับคือนักสืบนะครับดาวอังคารเกี่ยวข้องกับการสืบสวนสืบหาข้อเท็จจริงจึงเหมาะกับอาชีพนักสืบตำรวจ ก็ได้นะ ทนายความนักข่าวอาชญากรรมนักวิเคราะห์ข้อมูลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ได้เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะครับ3นักธุรกิจนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจผู้บริหารเจ้าของกิจการนักลงทุนนักการตลาดนักขายได้ เพราะอังคารนั้นคือความมุ่งมั่นอดทนกล้าหาญนะครับ 4นักจิตวิทยาดาวอังคารยังเกี่ยวข้องกับความลึกลับความเข้าใจจิตวิทยาจึงเหมาะกับอาชีพนักจิตวิทยานักจิตวิทยาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาคลินิกจิตวิทยาครอบครัวจิตวิทยาองค์กรหรือจิตวิทยาอะไรต่างก็ตาม 5นะครับนักวิจัย ดาวอังคารเนี่ยนะครับ ยังเป็นดาวประจำตัวของท่านยังเหมาะกับอาชีพนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นักเคมีนักชีววิทยานักฟิสิกส์นักดาราศาสตร์ 6 นักเขียนนะครับ ด้วย เกิดเรือนตรงนี้เนี่ยนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยมันก็จะเหมาะกับนักเขียนนักข่าวบรรณาธิการผู้ประกาศข่าวนักเขียนบทความบล็อกเกอร์จะทำให้คุณเป็นตำนานได้ นักแสดงนะฮะอาชีพที่7นะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทุกประเภทยูทูบเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับทุกประเภทจึงเหมาะกับพวกนักแสดงผู้กำกับผู้อำนวยการสร้างเขียนบทละครนะฮะหรือนักออกแบบนักแต่งหน้านะครับที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทุกประเภทนะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกนี้ ก็เป็นไปได้ นี่คือ7อาชีพนะครับที่เหมาะสมกับชาวราศีพิจิกนะครับที่จะนำ เรื่องดีๆมาสู่ชีวิตจริงๆเนี่ยคุณสามารถทำได้หลากหลายอาชีพอาชีพยังกว้างกว่านี้อันนี้เป็นการ ทายแบบกว้างๆและรวมๆนะฮะมันต้องเจาะเป็นดวงๆไป นะฮะก็ดูที่พื้นดวงนะฮะจึงจะชัดเจน ฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงผมก็แนะนำไปดูดวงกับลูกศิษย์เอานะ ฮะเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงแบบเนี้ยนะฮะอันนี้เขาแคปมาให้ดูนะ เนี่ยเป็นไฟล์เสียงเนี่ยพอเขาได้ไฟล์เสียงแล้วขอบคุณมากค่ะแม่นมากค่ะตรงหลายเหตุการณ์เลยค่ะเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นการดูแบบเฉพาะดวงชะตาเลย คนนี้ได้คลิปเสียงขอบพระคุณมากค่ะทำนายตรงมากๆเลยเนี่ยนะฮะ ก็ทักไลน์ไปนั่นแหละนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลนะ ครับราศีพิจิกเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว นี่เป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีนะฮะนี่เป็นเครื่องรางโบราณไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเสือด้านหลังจะมียันเถาะ ยันเถาะตัวนี้มาจากทอธงแปลว่าธรรมะ เชื่อกันว่าพระธรรมวินัยถึง 84,000 พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในยันนี้ยันเดียว ซึ่งเป็นยันที่ขลังมากคุมดวงหนุนดวงทุกด้านด้านล่างมีคำว่านะมาจากนะโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้จริงๆเนี่ยเครื่องรางมันก็ ตัวเนี้ยนะครับ ปลุกเสกในพิธีกรรมที่ดีมากและใช้ตำแหน่งดวงดาวด้วยนะฮะเราหาตำแหน่งดวงดาวก็คือฤกษ์นั่นแหละในการปลุกเสกด้วยก็คือได้ทั้งสองศาสตร์คือ พุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์3ศาสตร์รวมกันนะครับนะได้เครื่องรางที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ก็ เนี่ยอย่างคนเนี้ยเข้าไลน์มาบอกเนี่ยล่าสุดเอาให้ดูคนนึงนะ สวัสดีค่ะบูชาพญาเสือกับอาจารย์ไป3เดือนแล้วตอนนี้ขายดีมากค่ะได้ยอดขายจากเดือนละหมื่นกลายเป็นเดือนละแสนปังมากๆขอสอบถามเพิ่มเติมมีเคล็ดลับบูชาเพิ่มไหมคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะส่วนบุคคลซึ่งบางท่านได้ไปก็ถูกหวยต่างประเทศเนี่ยเป็นล้านก็มีนะครับบางคนก็ใช้ไปดีลงานนะก็ทำธุรกิจต่างๆนะค้าขายตรงนี้นะฮะก็ดีขึ้นก็มีบางคนได้ขั้นได้ตำแหน่งเสริมอำนาจเสริมบารมีความมั่งคั่งด้วย ก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำนะ แล้วก็คือใบหน้าเนี่ยมันเป็นส่วนที่เป็นมงคลที่สุดเนื่องจากเวลาเราจะทำอะไรก็ดูที่หน้าก่อน โบราณเขาเลยมีความเชื่อว่าการนำอะไรที่เป็นมงคลมาแต้มบนใบหน้าเนี่ยนะฮะมันจะดึงดูดราศีมันจะสร้างราศีขึ้นมาทำให้คนสนใจและดึงดูดโชคลาภดึงดูดสามีดีคนดีๆดึงดูด สิ่งดีๆความสัมพันธ์ดีๆมาสู่ชีวิตทำให้ชีวิตดีนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำครีมตัวนี้สำหรับท่านใดที่มีปัญหาใบหน้าหมองคล้ำอยากจะหน้ามีออร่าในแบบฉบับของคุณคือไม่ใช่แบบขาวซีดจนแบบ ไม่เข้านรลักษ์เขาเรียกอะนะฮะการขาวเนี่ยควรขาวแบบเข้านรลักษ์ก็คือมันผ่องตามสภาพผิวของแต่ละบุคคลตรงนี้จะดีมากตัวนี้นะครับจะเผยผิวใหม่นะที่เป็นออร่าในแบบฉบับของคุณนี่คือเป็นครีมบำรุงผิวหน้าแบรนด์อุณาโลมนะอุณาโลมเนี่ยเป็นครีมที่ผสานทั้งความเชื่อ จากธรรมชาติคือมีว่านสมุนไพรไทยถึง5ตัวที่มีคุณสมบัติเชิงความงามตามหลักวิทยาศาสตร์มีสารสกัดที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวหน้านะฮะฝ้ากระจุดด่างดำนะฮะก็ลดเลือนลงด้วยสารสกัดว่าน5ตัวเช่นว่านนางคำอย่างเงี้ยว่านไผ่อย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยลดสิว นะหรือว่าช่วยให้สิวเนี่ยดูจางลงนะครับและช่วย ทำให้ มีว่านไผ่เนี่ยใบหน้าจะแข็งแรงมีว่านสาวหลงช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ทำให้เผยผิวใหม่ที่ดีกว่าเดิม อย่างว่านสาวหลงอย่างเงี้ยมีความเชื่อว่าช่วยดึงดูดความรักดึงดูดเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยมด้วยนะครับว่านไผ่อย่างเงี้ยใช้ป้องกันภัยป้องกันศัตรูเวลาคุณแต้มบนใบหน้าก็เหมือนกับมีของมงคลเอาไว้ติดตัวเสมอนะแบรนด์อุณาโลมก็เป็นอุณาโลมคือคำว่าอุณาโลมคือยัน ที่แปลว่า จุดสูงสุดของชีวิตบางตำรามันแปลว่านิพพานนะครับแล้วแต่ตำรามักปรากฏสัญลักษณ์นี้กลางหน้าผากพระพุทธรูปโบราณ เป็นยันสูงสุดเพราะฉะนั้นคุณมีสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ในบ้านเราออกแบบให้เหมือนกับสัญลักษณ์อุณาโลมที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบบนหน้าผากพระพุทธรูปโบราณ ตัวนี้ก็เหมือนมีของมงคลติดตัวไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับเราเป็นประสบการณ์ใหม่ของครีมบำรุงผิวหน้า ถ้าใดอยากเป็นตัวแทนก็ลิงก์ไลน์แอดนะใครอยากจะใช้เนี่ยไปลองใช้สักกล่อง2กล่องดูนะครับไม่ดีค่อยเลิกใช้ไปใช้สัก2กล่องนะฮะแล้วลิงก์ไลน์แอดนะวันนี้